สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาแนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนโสดสนิทประจำเดือนกรกฎาคมปี หกหก นะคะ เอ่อ โสดสนิทนี่ก็หมายถึงคนที่ไม่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่มีคนคุยนะ ถ้าคุณมีคนแบบให้สถานะเป็นคนคุยแล้วเนี่ย เมย์แนะนำให้ดูเป็นดวงทั่วไปนะคะ เดินทางมาถึงคิวของชาวพิจิกกันแล้วค่ะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะ แบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ ไม่ฟิกนะ ถ้าอยากดูส่วนตัวแอดไลน์ได้เลยนะคะ โสดสนิทก็ดูส่วนตัวได้ ดูควบคู่กับเรื่องของการงานก็ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเปิดไพ่เป็นพลังงานความรักทั่วไปเนาะ เพราะว่ายังไม่มีคู่กรณีนะคะ ใครแอบชอบชาวพิจิกเข้ามาส่องดวงได้ค่ะ เผื่อจะมีคุณอยู่ในดวงของชาวพิจิกนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ท้ายสำรับมีสิบคทา ช่วงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรค แต่ท้ายที่สุดแล้วถ้าคุณเปิดใจให้ใครในช่วงนี้ คุณก็สามารถไปถึงฝั่งฝันได้ ได้ลงเอยกันได้นะคะ เพียงแต่มันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ราบรื่นแบบว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกัน โอ้ มีไพ่แห่งการเริ่มต้นด้วยนะคะเนี่ยมีเก้าถ้วย มี The Fool นะคะ มีสามดาบกับหัว มี High Priestess กับหัว Empress กับหัว แล้วก็ Ace of Pentacles ถ้าคุณยังไม่มีใครเลยนะคะ ในช่วงนี้คุณมีโอกาสจะได้เจอได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่ถูกใจคุณนะคะ คนที่ทำให้คุณมีความสุข แต่ว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องผ่านพ้นอุปสรรคนะคะ ร่วมกันไปก่อน สามดาบหมายถึงอุปสรรคปัญหานะคะ อาจจะเป็นอุปสรรคที่เราควบคุมได้ควบคุมไม่ได้ก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของมีบุคคลหลายคนที่ยังพัวพันอยู่ยังตัดกันไม่ขาดอะไรแบบนี้ หรือไม่ก็อาจจะหมายถึงพวกอุปสรรคทั่วๆไปการงานการเงินอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ ในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ว่าถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ในอุดมคติที่เจอกันรักกันแล้วก็ได้ลงเอยกันได้ทันทีอะนะ แต่มันก็สามารถที่จะไปได้ตลอดรอดฝั่งอย่างที่บอกนะคะ มีไพ่ Ace of Pentacles ก็หมายถึงความรักที่ยิ่งใหญ่มั่นคงแล้วก็จะอยู่ตลอดไป ดังนั้นช่วงนี้ถ้าคุณเจอใครจะบอกเลยว่ามันจะเป็นในลักษณะเหมือนกับคู่ twin flame อะเหนื่อยก่อนแล้วค่อยลงเอยนะคะ เอ่อ แล้วก็ในบางกรณีก็อาจจะหมายถึงคุณไปเจอคนที่เขายังมีพันธะอยู่ยังตัดไม่ขาดกับคนเก่าอะไรแบบนี้นะคะ มันมี High Priestess มันมี Empress ขึ้นมา มันเหมือนกับมีบุคคลหลายคนเข้ามา แล้วก็มีคนในความลับอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วก็อาจจะมีเคสที่ได้วนกลับมาเจอกับคนรักเก่าด้วย แล้วก็อาจจะมีการให้โอกาสกันนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ อ่า คราวนี้ก็จะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันต่อเลยนะคะ Finance and Career นะคะ Forgiveness แล้วก็ Red Flag เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกความสัมพันธ์ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ต้องมีการฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันก่อนถึงจะได้ลงเอยกัน คุณอาจจะได้เจอคนคนนี้ผ่านทางสังคมเกี่ยวกับการทำงานก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าถ้าค้าขายก็อาจจะเป็นลูกค้าอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ forgiveness เนี่ยก็หมายถึงการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้มันจะมีทั้งสุขทั้งทุกข์ปนๆกันไป แต่มันก็ไปรอดนะคะ red flag ก็คือสัญญาณอันตรายบอกเราตั้งแต่ก่อนยังไม่ได้คบหาเลยนะคะ เนี่ยใครมีโอกาสได้ดูดวงวันนี้นะคะ ก็จะทราบว่า เอ่อ คนรักคนต่อไปของคุณเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะมีปัญหา แต่ว่าสามารถลงเอยกันได้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงคนที่เคยคบกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้ววนกลับมาเจอกันอีกรอบนึงว่าคราวนี้คุณจะสามารถให้อภัยกันได้นะคะ แล้วก็แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตที่ทำให้ต้องเลิกกันในรอบแรกนะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่คำแนะนำนะคะ เจอแบบนี้บางคนก็บอกว่าขอเป็นโสดดีกว่าค่ะ ถ้าฟังแล้วเหนื่อยแบบนี้ อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะคะ จักรวาลให้พลังงานมา แต่เราไม่จำเป็นจะต้องไปตัดสินใจอะไรนะคะ ตามที่แบบเขาส่งใครมาให้ก็ต้องรับรักอะไรแบบนี้ไม่จำเป็น ถ้าเราคิดว่าไม่อยากวุ่นวาย เรายังไม่อยากคบคนนี้เราก็ผ่านไปก่อนก็ได้ค่ะ Be assertive นะคะ A year from now แล้วก็ don't stop ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าเรานั้นดีพอนะคะ ที่จะเจอคนที่เหมาะสมกับเรา คนที่จะมอบความรักให้กับเราเท่าๆกันกับที่เรามอบให้กับเขากลับไปนะคะ เอ่อ don't stop อย่าท้อถอย อย่าท้อแท้ในเรื่องของการหาคู่นะ อย่าไปอิงกับ เอ่อ ความสัมพันธ์เก่าๆที่ผิดหวัง แล้วทำให้เราปิดกั้นตัวเองนะคะ ไปต่อได้เลยเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยนะ แล้วก็ a year from now ก็หมายถึงภายในปีนี้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องชีวิตรัก แล้วก็ชีวิตทั่วๆไปของคุณด้วยค่ะ รับพลังงานบวกได้เลยนะ วันนี้ขอบคุณชาวพิจิกแล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเมเม่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องเมเม่กันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากดูดวงรายวันด้วยนะ เมย์จะมีดวงความรักรายวันให้กับทั้งสถานะโสดแล้วก็มีคู่นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยรับชมก็ฝากติดตามรับชมด้วย ลงคลิปตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ หรือว่าจะดูตอนเช้าก็ได้ค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมเม่มาแนะนำหินแบริลนะคะ เป็นหินมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆด้วย หินชนิดนี้นะคะ ช่วยส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ค่ะ ทำให้คุณมีบุคลิกที่น่ารักสดใสนะคะ แล้วก็คิดบวก ทำให้เกิดความสามัคคีกันนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก แล้วก็หินชนิดนี้ยังช่วยให้คุณมีสติ มีความคิดสร้างสรรค์ ทำให้เป็นคนที่ทำงานเก่งขึ้นนะคะ โกเมนเส้นนี้นะคะ เกรดพรีเมียมค่ะ สีแดงนะคะ เข้มๆ เวลาโดนแสงเนี่ยจะเห็นว่าโปร่งแสงนะคะ เม็ดใสเกรดดีมาก เป็นหินช่วยส่งเสริมเรื่องโชคลาภนะคะ การงานการเงิน ค้าขาย การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใส่ได้ทุกราศีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็มี Rose Quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด สาม เส้น สาม ขนาดนะคะ Rose Quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะ ทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ เจ็ดจุดห้า มิลนะคะ เก้าจุดห้า มิล แล้วก็มี สิบสี่ มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น Rose Quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะ หินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย ยังไงติดต่อ แอดไลน์ได้ที่ ชโย underscore stone ได้เลยนะคะ เป็นหินหายากนะคะ เส้นนี้เป็นอเวนชูรีนสีส้มนะคะ เกรดดีมาก ร้อยเข้ากับจี้นะคะ ที่ออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นหินอาเกตสีส้ม ช่วยเรื่องสุขภาพทั้งกายใจค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ